มาครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยว ไม่รอรีแล้ว ไม่รีรอ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถของ พี่เต้ยนะ หนุ่มไฟแรงที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่พัฒนาตัวเอง จาก เด็กรถเนาะ จนมาเป็นเจ้าของรถเองนี่ ใครจะว่าอะไรอ่ะ นี่คือเด็กรถพี่เต้ยนะ เห็นเช็ดๆอยู่อย่างเงี้ย ในอนาคตอาจจะเป็นเถ้าแก่บ้างก็ได้นะครับ คนเราอ่ะ มีความฝันทำได้หมดแหละ ใช่ไหมปะเดี๋ยวเราไปดูรถกันสำหรับใครที่จะเช่าเหมา ชั้นล่างนี่ดีมากเลยนะ ชั้นล่างเนี่ย มาดูชั้นล่างกัน มีโต๊ะ ตามสไตล์เรียบๆหรูเรียบร้อย นะ โต๊ะกิจกรรมอะไรก็ดูชมไปเลยครับน่านี่ไง <laughs> มันต้องมีอ่ะสมัยเนี้ย สมัยนี้มันต้องมี ใส่ไฟนี้มาเรียบร้อย แสงสวยสีสันกลางคืน สวยงามแล้วก็เป็นโชฟาตามฉบับของ รถบัสสามสิบ ชั้นล่างนี่ก็จะนั่งได้อยู่ประมาณสิบคนเนาะทั่วไปนะฮะ สิบคน เบาะหกตัวแล้วก็มีโชฟาตัวหนึ่งนะฮะ โล่งนะชั้นล่าง แล้วก็มีห้องนอนห้องไกด์ด้านหลังนะฮะ ห้องนอนของห้องไกด์ด้านหลังอีก ห้องน้ำก็มุมนี้ นี่ พอดีเลยอะ ไปแต่เราขึ้นไปชมชั้นชั้นบนกัน นี่ลายไม้แล้วนะ พื้นลายไม้หมดแล้ว ก็ดูดีไปอีกแบบ พื้นเหรียญยางนี่ ต้องดูแลรักษาดีเจอน้ำยาทายางดำอำไปนิดเดียวเนี่ยเงาเลยเนี่ยพื้นตัวเนี้ย นะฮะ แบบนี้ก็สะอาด สะอาดดีว่ะ ดูดีมาก รถมันสะอาดตาดีครับเพื่อนๆนี่ฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นมุมมองด้านหลัง แอร์เย็นมาก รถคันนี้ ไปวิ่งงานด้วยกันเมื่อวันก่อน เห็นกระจกใสๆอย่างเงี้ยแต่แอร์เย็นโคตรเย็นเลย มีที่ชาร์จแบตเรียบร้อยนะครับ เบาะหลังนั่งได้ห้าตัว นะอันนี้ก็คือมุมมองจากด้านหลังไปด้านหน้า ชั้นบนเนี่ยนั่งได้สามสิบแปดที่นั่งนะฮะสามสิบแปด เป็นเบาะ ของลิ้มการช่าง บางดี นี่ฮะ ดูสิ รถคันแรก พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ผมว่า อยู่บริษัทเนี้ย ยังไงก็มีกินมีใช้นะฮะ แต่ว่าต้องมีระเบียบกับการใช้เงินนิดนึง พูดง่ายคือต้องวิ่งงานแล้วก็ต้องเก็บ เก็บเพื่ออะไร เก็บเก็บเพื่อบำรุง เก็บเพื่อ แต่งเติมพัฒนาเนาะ เออ เพราะว่าคนเราต้นทุนการทำธุรกิจมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม นี่ฮะ สวย อันนี้รถมาจอดอยู่ที่ปั๊มนะครับ รอวิ่งงานพรุ่งนี้ นะฮะ สวยนะครับ เข็มขัดเบลมีทุกตัว เบลมีทุกตัว ความปลอดภัยทุกตัวเลย นะฮะเบาะสีสันสวยงามนะ รถถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ รถนี่ถือว่า เข้าตากรรมการ นะฮะเข้าตากรรมการแล้วก็ แอร์เย็น เครื่องเสียงนี่ก็ไม่ต้องคุยเลยเครื่องเสียงนี่ ทำมาหมดมาเป็นแสนเหมือนกันเครื่องเสียงดี นะฮะพร้อมวิ่งงาน ใครที่กำลังมองหารถบัส โซนอุดรเมืองเลยหนองบัวนะคันนี้ได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้ เครื่องเสียงจอ แอล ที วี พัฒนาไปหมดละนี่ดูขุมพลังเครื่องเสียง ใส่ โอ้ เพื่อนๆเงาต่างกันเลยดูสิ อันนี้ทายางดำเข้าไปแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ทาเห็นไหมเงาต่างกันเลย มันดูเงาขึ้นมันดูแวววาวมากขึ้น ขายของตัวเองด้วย เป็นไงบ้าง
โคตรเงาเลยพี่
เงาไหม
เงาครับ
ดูสิ นี่เราถาม น้องที่ดูแลรถเลยเห็นไหมดูดิ นะฮะ แล้วพอเพื่อนๆเช็ดแบบนี้ไปแล้วนะ ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงไอตัวน้ำยาเนี่ยมันจะซึมเข้าไปตัวตัวแผ่นยางดำนะตัวตัวแผ่นตัวนี้แผ่นตัวนี้มันมันมันจะซึมเข้าไป แล้วมันจะดำอยู่ได้นานนะฮะมันจะไม่ซีดพูดง่ายๆมันจะไม่ซีดอ่ะเห็นไหมเงามากเลย ดูต่างภาพสองภาพนี่ต่างกันมากเลยอ่ะดูดิฝั่งขวามือที่ยังไม่ทากับฝั่งนี้เห็นไหม มันทำให้รถดู ดูสะอาด สะอาดตา นะฮะ สะอาดตามากขึ้นอืมใช้ได้เลย อืม ผมไม่อยากเดินลงเลยไม่อยากเหยียบเลยเอ้ยรองเท้าอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่า รองเท้าอยู่ฝั่งนู้นอยู่ข้างหลัง ทีวีสองจอพร้อมเรียบร้อยนะฮะหิ้งตัวนี้ก็ไว้เก็บของได้นะครับหิ้งข้างบน เพดานก็ถือว่ายังไม่ตกรุ่นนะใช้ได้เลย ก็คือเป็นเพดานที่ ก่อนที่จะไปอะคริลิกเนี่ยนี่แผ่นตรงนี้ไง คือจริงๆตัวเนี้ยมันก็ ตัดเอาคือเอาง่ายคือเอาแผ่นตัวนี้ออก แล้วก็กัดอะคริลิกแล้วก็ใส่ไฟ ยัดเข้าไปร่องเดิมก็ได้ เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนเห็นไหมมันพัฒนาจากตรงนี้แหละ แล้วก็แกะแต่ร่องกลางเนี่ยใส่แผ่นอะคริลิกได้ตัวนี้สวยเหมือนกัน ไป ลงหน่อยเว้ย ดูดูดิเงาเลยเห็นไหม ดูดิ ดูต่างกันไหม อันนี้เช็ดนะอันนี้ไม่เช็ด ดูดิ สองภาพต่างกันเลย ดูดิ ต่างกันไหมครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้เช็ดนะอันนี้ของเดิมนะ แต่ฝั่งนี้เช็ดเห็นไหม เงาดำต่างกันมากเลย นะเงาดำต่างกัน ความสะอาด นะมันสะอาดตามากเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะเบอร์โทร กิติวราชาเวลนะฮะชื่อรถ รถจะจอดอยู่ที่จังหวัดหนองบัวนะครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองแปด หกแปดสี่ห้า กิติวราทาเวล นะฮะรถบัสสองชั้นให้เช่า พร้อมคนขับที่บริการ สุดหัวใจนะฮะต้องบอกว่าบริการสุดหัวใจเลยนะฮะ เครื่องเสียงแอร์ พร้อมนะครับพร้อมออกเดินทาง นะฮะ นี่ก็เช็ดเงา โอ้โหเช็ดหมดเลยดิเพื่อน
นี่หลักฐาน
นี่ นี่นะ มีสองตัว อันนี้น้ำยาทายางดำคือใช้ยาทายางดำก็ได้ ทาส่วนที่มันเป็นพลาสติกได้หมดทุกตัวเลยนะฮะแต่นี่เดี๋ยวน้องเขาจะล้างล้อแล้วค่อยทาอีกทีหนึ่ง สวยงาม วันนี้รถมาจอดวิ่งงานที่เมืองเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับใครสนใจน้ำยาทายางดำอาร์มบัสซิ่ง ทักเข้าไปในเพจได้เพจอาร์มบัสซิ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีตัวหนึ่งลิตรสองเก้าเก้าส่งฟรีแล้วก็ ตัวสเปรย์ถ้าใครอยากได้ น้ำยาทายางดำเอาไปลองใช้นะ ก็แบบนี้นะฮะแบบนี้ขวดละเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะครับ ขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะฮะแถมฟองน้ำทุกออเดอร์ ถ้าเกิดใครสั่งไปแล้วไม่ได้ฟองน้ำทักเข้ามาเลยนะนำส่งตามไปนะฮะ โอเคขอบคุณครับ